เอารีวิวโดยาย
นะครับ วันนี้ครับมามาดูนะครับ
ไหนก็กู
เอ้ยยังเหาะ Yamaha finn นะครับ
เออเราจะเลี้ยงว่าวันอาทิตย์ผมจะเลี้ยงเดี๋ยว
บ่ได้กินน้ำหมูเลย
ยามาฮ่าฟินเอ้า
เดี๋ยวเพื่อนเขาถือว่าเลี้ยง
มียังแน่นี่รีวิวดู
เพื่อนเพื่อนเขาได้กินแล้ว
อ๋อรีวิวบ่เป็น
เด้อให้มันแม่นเลยเด้อ
เออมาที่ลา
รีวิวก็อยากรีวิวอีหยังแล้ว
Yamaha finn ร้อยสิบห้าครับ
นี่เฟซก็ว่าสิโทรหาวันอาทิตย์
เปิดเบาะเปิดเบาะเปิดอยู่นี่
น่าคือมีอยู่
เปิดบ่อัน
เปิดเบาะมันหมุนไปหุ่น
เอาจะไปหายุงรถเขาเจ้าอ่ะ
เอา
เปิดบอลตรงไหนนะปิดไว้ไหมก่อน
เปิดเบาะนี่
โอ้มันนอกโคตรรีวิว
นี่ครับ Yamaha finn
เปิดเบาะ
อ๋อเปิดบอลตรงนี้
ถ้าได้ลอกดูมันก็สิได้อยู่เนาะ
เอาเปิดแล้วล็อกก่อนล็อกก่อนอ๋อกดบอลหมุนไปตรงนี้เอาเปิดเปิดเจ๊มันมีอย่างอยู่ในนี่
อืม
เจ้าก็บ่เอาสีน้ำเงิน
นี่ครับ
บ่เราเสียเงินมาบ่เคยเบิดหมดจักเทื่อ
ที่ใส่ของ
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ
อ๋อมันอยู่น้ำใจคนเนาะกัน
<laughs> มันไม่เกี่ยวหรอก <laughs> นอกจากมันอยู่กับคน
สร้าง สร้างแต่อันนี้มันจะล่นหายเนี่ย
Yamaha finn ครับ
เนี่ย
งามเขาได้จังหน่อย
แมนผมเอาออกเลยเนี่ย
เออ ไปเอามาใส่บ่พอสิบห้ามือแล่นหลุดอยู่
อันนี้เจ้าของรถอ้าวเจ้าของรถ
เอาออกเลย
ข่อยมีอยู่จะเอาอยู่บ่
ไอ้วัดเจ้าของรถ
โอ้กล่องงามว่ะ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าลายๆแบบนี้เขาเป็นคนดีนะครับ
อืม
โอ้ยขึ้นหน่อยเถอะ
ได้ไหม
คนดีสีเสียแล้ว
เออ เขาเป็นคนดีนะ
แต่ดีคือเก่า
เอา
ครับ
ครับ
ไม่ นั่น
อันนี้คือว่าผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุน
ใช่ดูใช่ดูเห็นไหม
อีกวันหนึงเนี่ย
ได้แต่ที่
เอาอันนี้
เบิด
โพ
อันนี้เสียนะครับเสีย
แล้วกู ไม่ใช่เงินไหน
โอ้ย
เสียแม่น
กูกูยังไม่ทันได้ใส่หนีบ่ได้เงินเท่าไหร่เบิดสามหมื่น
อันนี้ อันนี้เจ อันรีวิวรถนะครับบ่แม่นอันนี้
โอ้ยจะเป็นนั่งแบบไฮยอกเอา
รีวิวรถ อันนี้รีวิวรถหรือรีวิวคนนี่
ให้แม่มันสามพันครับให้แม่มันอีกสามพันกับเก้าพันน่ะ
ไปรีวิวก่อน
ครับเรามาดู Yamaha finn ดีกว่าครับ
ใส่หนี้ห้าร้อย ใส่ห้าร้อยหมื่นหนึ่งพอดี
อู้หล่อแม็กเนาะ อันนี้ดาวเท่าไหร่นี่
ดาหาพัน
ห้าพันเก้า
โอ้ดาวดาวห้าพันเก้าครับ
โอ้ยพูดไทยหน่อยพูดไทยหน่อย
เป็นล้อแม็กนะครับ
บ่ถามซื้อรถเว้ย
ล้อแม็ก
รถที่บ่อยู่บางหาหมื่นหา
อันนี้ Yamaha finn ร้อยสิบห้านะครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันแพงก็หลายสิบเด้ มันบอก ว่าประประมาณกัน
อะไรกันนั่นละ ประมาณเดียวกัน
ไล่ไล่เลี่ยเลี่ยกัน
แต่มันไม่ซื้ออันนี้มาใส่เครื่องไฟแล้วกัน
เออ
แต่ว่าการห่างกันสองพันเอง
เขาเหยียบไล่เบิด
ซื้อมาใส่อยู่
เรือนใหม่ครับ เปิดมันดูล่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
เปิดมันดูล่ะไอ้วัน
เอารถกูมัน
คันที่มื่น
เปิด
หมดก่อน
หาซื้อ
สวิกดูล่ะ
หมื่นแปดค่อยว่ากัน
รถเลย
โอ้ เรือนใหม่ Full เอช ดี
เป็นว่าใส่น้ำมันเครื่องหอดพันโลมาถ่ายแต่ว่ากูบ่เคยไปร้านเดียวกูมีแต่ถ่ายเองเลย
โอ้ยจะไปด้านเสียค่าต่ออีกแล้ว
อ่ามึงดูล่ะ
บัวบัว
บ่เสียเสียแต่ค่าน้ำมัน
วัยรุ่นยังก็คือวัยรุ่นยังเขาว่า
ตอนแรกเข้าไปศูนย์นั่นล่ะ
หืม
ตอนแรกไปศูนย์เลย
วัยรุ่นยังก็คือเขาว่า
หืม
เขาว่าวัยรุ่นยังเหรอ วัยรุ่นยังก็คือ
ไปรุ่นทางตัว
วัยรุ่นนี่ยังวัยรุ่นแบบ
เนาะ
วัยรุ่นยังเหรอ
เอาปิดเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นวัยรุ่นทางตัววัยรุ่นนี่ยัง นี่ครับไฟเลี้ยวเอาเอาทดสอบไฟเลี้ยวดู เอาทดสอบไฟเลี้ยวดูนี่แม่น
แม่นไฟเดียวไฟเดียว
นี่ครับข้างหน้าครับ
ไฟเดียวเหรอครับ ไหนล่ะไฟเดียว
โอ้
มีไฟผ่านนั่นมาเบิบเบิบนะ
ข้างอันนี้ไฟเลี้ยวข้างนี้ป่ะนี่
โอ้ไฟเหลือมันอยู่เทิงเนาะ
โอ้ สวยงามครับ
เดตายร้อยยี่สิบห้าวะนี่ทางนา
อืม ร้อยเลยที่หาตัวใหม่นั่น
เอาเอาอะไรไป
เป็นดิสหน้าครับดิสหน้า
เอาไป
จะลองจะลองแปลไหมครับ
อืม
จะลองไหมครับ
โอ้แต่ดัง
<laughs> จะลองไหมครับ อะไรจะมาถ่ายอะไรผมครับ
Yamaha finn นะครับ
อันนี้ผมก็เตรียมไว้กันเนี่ย
ร้อยสิบห้า ซีซี
กินไม่บ่
เดี๋ยวแต่พี่แล้ว
สวยนะครับ สีแดง
อันนี้แนวเปิดอันนั้นบ่แนวแนวล็อกมันบ่แนวล็อกข้ออันนั้น มันมีมันมีสองแบบเด้
กุญแจสำรองล็อกกันนะ
ว่า เออสมมติสมมติว่าอันนี้เสียเจ้าก็สอดอันนี้เข้าไป
โอ้ยมันมีแก่สำรองไปซื้อ
เออกุญแจสำรอง
โอ้พี่เอา
แต่ว่าแต่ว่า
มีหอดไฟอันนี้บ่ติมีหอดไฟอันไฟอันไฟอันข้างไว้ติ
เหลือไปเลยเออ
แต่ว่าเจ้าควรควร
โอ้งามเนาะ
อหย่าง
ควรแยก แยกคนละอัน
โอ้ นี่ครับเจ้าของรถนะครับ
ตัดช่องอยู่ไสเนี่ย
วัยรุ่นยังคือวัยวัยรุ่นหยังวัยรุ่นที่บักกันมันบอกบักอ้วนบอกไหม
โอ้โหครับ เริ่มสร้างครับ
วัยรุ่นหยังวัยรุ่นหยังที่บักอ้วนบอกไหม
โอ้ยอายุสี่สิบแล้วนี่
แป๊บนึงเอาวันใส่หม้อครับ
วัยรุ่นหยังบักอ้วนบอกนะ
โอ้ทำไม
วัยรุ่นหยังวัยรุ่น
นักรีวิวทำไมตาเป็นเหมือนไม่ได้นอนเลยครับ
วัยรุ่นซิมบับเว
เอาเฮ้ยว่างไงวันอาทิตย์อ่ะ
เอาเอา นี่ครับ Yamaha finn
ไม่ซ้อมอะไร
นะครับ
ไม่ซ้อมอะไรหรอก
นี้ไฟ
ล้มเหมือนอ่ะ
ไฟสูงไฟต่ำครับ
ปลาเครื่องบอกนะ สองปัญหา
นี่ไฟเลี้ยวกดตรงนี้
กูเดียว
อันนี้เป็นแต่นะครับ
ล้มพาเครื่องล้มเป็นอะไรสองปัญหากูดีกว่าซะ
นี่สตาร์ทมือตรงนี้นะครับ
กูเห็นตามหมดเลย
เอาสตาร์ท โอ้
เครื่องติดสตาร์ทติดง่าย
นี่ครับ
อ่าเบิ้งมาเนี่ยจะบอกรถคันนี้เติมน้ำแล้วครับ แต่แต่แต่เป็นน้ำ อี ยี่สิบ
เราผู้ใดเลย
ก็ได้นอนรถ
จานออด ครับไป
เนี่ย
ก็ได้ถ่ายคลิปไว้พร้อมมา
รีวิวเขานับรีวิว
รีวิว เออว่าเท่ว่าเวฟเขาบ่เฮ็ดให้วะเนี่ยเวฟเขาบ่เฮ็ดมาให้วะเออ
เออมีอันนี้ด้วย
คอนโซลเนี่ย
เว็บไม่มีนะครับอันนี้
เวฟน่าจะเฮ็ดมาให้คือกันเนาะคอนโซลนี่
จะไปเปลี่ยนท่อวะ
Yamaha finn มีนะครับ มีคอนโซลด้วยนะครับ
นี่
จะเกียร์นี่นะ สี่เกียร์นะครับ
ไปเจียมไม่ได้ไปเจียมวัดอันโอมาตี
ของมากว่าล่ะ
ใจท่อยเพิ่นลอยเดียวพ่อ
อันนั้นคัน
เนี่ย
คันแรกกูเลยน่ะเล่นรถในวันใจมันมักอีหลีรถนี่ คันแรกกูเท่ว่า
ก็ว่ามาข้างหลังมันมามาดังมัน
อันนี้ไฟท้ายครับ
มาเนี่ยอาแปะได้บันทีออกมาเนี่ย ที่ดีคนนี้อาแปะบาน
นี่ป๋าครับป๋า
ไอ้ไอ้นี่เจ้าโอวาทครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นยังคือวัยรุ่นนี่ยังเขาเอื่นน่ะนะ
อันนี้อันอันนี้ร่องเจ้าโอวาท
เอาคือเป็นผมเอา
โอ้ยอย่าพี่วิวก็กล้องไหล
โอ้ออกไหมเตี๋ยบ่
เออ
ออกโทรศัพท์ไหม
มันจะคล้องไม่นี่
เขาแถมสิ เนี่ย
อันนี้แถมครับอันนั้นไม่
อันนี้แถมใส่
อันนี้แถมรถเด แถมมารถ โอ
เงินอยู่
้
จะไปหาเสียเราเนาะ
นี่นะครับ Yamaha finn นะครับ แถมเบียร์สามขวด
เดี๋ยวบ่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะ
เขาอยู่แถม
ออกรถเขา
อันนี้เวฟนะครับ
หมวกกันน็อกกันนะ
ก็แถมฮีวะ
เอาไปดูไปดูไปจัดดู
งวดงวดละจักบาทก็บ่นะ
สองพันแปด
ฮะ
ถามเจ้าของรถ
อันนี้
เอาถ้าเอาสามปีก็สองพันสอง
อันนี้เติมน้ำมันยังนี่
ถ้าเอาสองปีเด้
สองปีสองพันแปด สองพันแปดร้อยแปดสิบห้าบาท
อันนี้ร้อยกิโลเท่ากับหยังนี่
เออแค่นี้แหละ
ฮะ
ร้อยดีร้อยกิโลยังเท่ากับหยัง
เจ้าเดียว
ร้อยอิหยังอันนี้ใส่ได้ร้อยกิโลติเฮ็ดจั่งใดโอ้
เอาวันสามปีมันก็สิแพงกว่าสองปีข่อย
สามปีมันก็แพงแล้วค่าดอกเบี้ยเขาเนาะเออ
เอาสามปีมันนานนี่หลวงพ่อ
บ่แม่นเด้สองปีมันก็ว่าสองพันแปด
สองพันแปด
อันนี้นะครับ
สามปีเด้
เขาเอาหน่อยเขาเอาหน่อยเขาเอาหน่อย
พันแปดเด้
สองพันสอง
ปีมันก็เพิ่มขึ้น
โอ้ อันนี้อัตราการสิ้นเปลืองบ่นี่
โอ้
จะฟังจะฟังถึงก็ฟังผิด
เออ อยากว่ามันสอง
ง่าย
มันมาสามพันสอง
ราคาใหญ่
นี่ครับ อันนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ
ผ่อนผ่อนนานมันก็ถือครึ่งผม
น้อยบ่อน
ถือแค่ดอกเบี้ย
อันนี้ยังนี่ได้เสือน้ำติ
ของผมนี่
เสื้อสองตัวบ่
พุ่งไปหาวันหก
ทำเขา
งานทำกัน
อย่าไปว่ามันเถือก
อันนี้ได้เสื้อมาด้วยนะครับ
ไว้เนี่ยเขาจัดมาเต็มที่แล้วพวกนี้
เสื้อก็หมวก
เออผมไหนก็สีเป็นสีดำ
ได้เสื้อด้วย อันนี้ Yamaha finn ร้อยสิบห้า
เงินเงินสดเท่าไหร่กว่า
ครับที่เหลือหามือกว่านี่นะ
นี่ครับ อุปกรณ์มีไขควงแล้วก็
อันนี้ตกไปเท่าไหร่เจ็ดหมื่น
บล็อกนะครับ
ประมาณเออเจ็ดหมื่นนี่ละหกหมื่นกว่าหกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นละ
เออเขาก็จะคิดเออ เออเจ็ดหมื่นด้วย
ถ้าเอาสามปีสามปีเดี๋ยวตกแปดหมื่น
เออ แม่นอยู่ดอก
น้ำมันมีบ่นี่
มันมีหน่อยเดียว
อืมมันเติมอีกลิตรนึง
เอาเขาบ่เติมให้ติ
โอ้ยมันเขาเติมไปเครื่องลิตรหนึ่ง
เขาเติมอีกลิตรนึงรถอ่ะ
แต่ว่าของผม
เขาจะเติมมาให้ลิตรนึงหมดรถ
ของผมเติมไปสองลิตร ของผมอ่ะ
ก็คล้ายๆก็คล้ายๆเวฟเนาะ
เดี๋ยวเต็มถังแล้ว
แบบทรงมัน
คล้ายๆเวียบมันล่ะ
เออเนาะนี่ทรงมันคล้ายๆเวฟ
มันใช้จะดอกซื้อมือมันบ่ของขีดประหยัด
เอ้าล็อกบ่บ่ได้บ่นี่เอาล็อกแล้วขึ้น
ผู้ใดมาขี่อยู่แถว
ขึ้นล็อกเร็วแท้
ขี่ไม้ตัวเหยียบแม่
โอเคครับ Yamaha finn ก็
โอ้ยบ่แม่นเด้อ
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
ซื้อมือมันหัวขีดมันใช้ดอก